สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อเพิ่นวิดบ่อพอดีครับ ปีหนึ่งเพิ่นวิดเทื่อหนึ่งครับ สระปลาครับ ลุ้นครับลุ้น วิดบ่อครับ ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งครับ หว่านขึ้นจับขึ้นลากอวนครับ บ่อนี่ใหญ่อยู่ครับ บ่อเพิ่นที่เคยถ่ายตอนตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้าครับ เคยถ่ายบ่อนี้ ปล่อยปลาตะเพียนก็เอาขึ้นไปหลายรอบแล้วครับ ลากอวนไปหลายรอบแล้ว ได้หลายพันหลายหมื่นแล้วครับ เครื่องสูบน้ำครับ ท่อหน้าหก ใส่เครื่องรถไถเดินตามครับ สูบใส่เข้าพร้อม เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วง ครับ ใส่เข้า ก็ใช้เวลา บ่อมันใหญ่ครับ ใช้เวลาจักหน่อย น้ำจั่งสิแห้ง ก็พุ้นละประมาณบ่ายครับ
ปล่อยไว้มันแค่ ปล่อยคนเดียว เดี๋ยวไปปล่อยบ้านนะยิ่งบ่ปลาค่อ
เอาไปปล่อย
ไปปล่อยไว้บ้านนี่หมู่จ้อยๆ อะ ไปปล่อยเบิดละ
ตัวใหญ่ๆ มาให้เราขึ้นดิ
มันบ่มีแล้ว
เอา
มันบ่ทันได้เอาขึ้นอยู่เนี่ย
ใส่ได้ไฟปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ นึกว่าแต่อีบ่ใหญ่ นึกว่าแต่อีพ่อของบ่คาด แต่ว่าของข้ามันตัวน้อยๆ นึงเนาะ
นี่มันยาม
3 เซนบ่คาดน้องครับ อันนี้ผัดตัวใหญ่ดีอยู่ครับ เอาไป
ปีนึงแล้วมันไม่อยาก
ก็ปลาปีบ่ได้สาเนาะ
เฮ้ย ขึ้นแม่
ที่จริงเขาสายามเกี่ยวข้าวมันบ่ มาที่นี่บ่ได้สา เอามาสายามนี่
สาช่วงปีใหม่น่ะ ตอนนี้ใหม่เนี่ย
แม่นอยู่ดอกตอนนี้
ตัวใหญ่เติบบ่ได้น่ะ หอยน่ะ เก็บหอยไว้ขาย
โอ้ ตัวละ 30 ขายดีหลายหอย
โอ้ น้ำแห้งแล้วครับ ปลาดุกครับ ปลาค่อป่ะนี่ ปลาค่อตัวนี้
ปลา
ปลาค่อ ปลาค่อครับ
อุ้ย นี่ปลา
ปลาปีนึงครับ ปลา โอ้ ปลาค่อ โอ้ ครับ จัง ธรรมชาติของปลาครับ พอน้ำแห้งมันปลาค่อครับ มันสิมุดขี้ตมเนี่ยนะ ฮ้อนครับ อากาศฮ้อน โอ้ เจ้าของสร้างอยู่ไกลๆ พุ่น เลี้ยงธรรมชาติครับ อาหารก็ให้แน่ บ่ให้แน่ นี่ปลาค่อใหญ่เนี่ย ปลาค่อใหญ่ <laughs> ตายง่ายครับ มันฮ้อน อากาศมันฮ้อน เพราะน้ำมันแห้ง เอาครับเดี๋ยวจังเบิ่งใหม่ เอาสำนีก่อนครับเพิ่นสาปลานี่ก็ เฝ้าไปธุระอยู่ก็เลยบ่ได้ลงซอยเพิ่น ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งถัง หนึ่งถังมาแล้ว ส่วนมากก็สิเป็นปลาร่วม ปลาขี้ตมเลือกเอาซะเลือกเอาซะ
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เนี่ยเราล้างปลากัน
โลกมันลึกเนาะ
เรียกเบิ่งปลาบูหามึงเอ้ยเบิ่ง
น้ำติตักใส่นี่ตักใส่กระมังนี่
แล้วใส่กะละมังแล้วก็เทใส่
แล้ว น้ำตักใส่กระมังแล้วก็เท
มาขายปลาก่อน
จับปลาใส่ เราบ่จับใส่แล้วนะ
อัน
น่ะน้ำเทใส่กระมัง
ปลาขะแยงน่ะเราขายโลเท่าไหร่ต้นดอก
อุ้ยกระเด็นกระจาย
ซื้อไปอันต้มใส่ มันจังไงเรียกกับปลาขะแยงเอาถุงมาเอาถุงมาไปเอาถุงให้กับตาเขามันแยกเอา
เรียกเอาท่าเรียกเอาเรียก ผมนี่ตัวใหญ่ผมจับไม่ได้
มันจะสั่งมันด้วย ไป ย่านปลาขะแยงปลากระดองจับแห้งไปเลยดอก ปลาขะแยง
อุ้ยปลานี่มัน
ยาห้ามจับ
ปลามันตายแล้วอ่ะ
ปลาบูทองโอ้
บักหอย
ยมาน้ำเขานอนมึงไง
โอ้ ใหญ่ ใหญ่โตมัน
นั่นละ เดี๋ยวใส่อีกยังไง
แม่ โอ้โหทำอ่ะ
ปากพี่ใหญ่เป็นไงดีเนาะ
โอ้โหแม่จุมันใช่ดีกู
โอ้เนี่ยมันหน่อยแล้วนะ
เอ้า
ปูกับปลาบู นะครับ
กูบาบูใช่
โอ้มันกินเปลืองเขาอย่างเด้อหัวนี่
อ้าป่าด้วยอ่ะ
กินเปลืองเขาอย่างนี้นี่
ไว้ป่าหน่อยอ้าปากจะปังกินงูหละแม่นพัดเนาะ
ปลาน้อยนี่เบิดเด้อเด้อ
เฮ้ยตอนนั้นตอนไป
เอามาใส่อีกพ่อใหญ่น้ำอ่ะ
เอาปากกาให้เนี่ย
มันกินปลาน้อยอย่าไปปล่อยหรอกปลา
ยังมาบอกว่าจะเอาพ่อใหญ่เนี่ย
พี่ปลาน้อยอ่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
พี่ปลาน้อย
<laughs>
มักมาบักปากกา
เราเบิ่งซะแล้ว
ดังนะ
บ่เป็นหยังดอกนะ
เรียกเอาเจ้าเรียกเอาตัวใดมันตายมันมีได้แต่ตัวใดบ่ตายเจ้าก็เอา
ได้อย่างตั้งวะ
จะน้อยสิว่าโอ้ปล่อยปลาขาดทุนผมสิว่าได้ครับ
อื่นนี่ออกมาอยู่โดนแม่ลือเจ้าของเพิ่น
ฮะ
นี่อื่นนี่ออกมาบอก
บอกมาหรอวะเฮ้ยที่ไหนก็บ่ฮู้
ที่ เราผู้ใดอย่าป่าบ้านให้เรา
เดี๋ยวพยายามนี่เดี๋ยวสารพวกแก
โอ้จักกิโลนะปลาขาว
ป่าวิ่ง
อย่าไปเท ไปกัน
แม่นี่
ปิ้งสดๆปิ้งก็ต้องเอาขี้ออก
ใส่บาตรใส่อย่างปิ้งสดๆแมน
ได้อย่างเช่นเอาอย่างตั้งวะ
ยังว่ากิโลก็เอาไปบ้านก่อนไว้เ
บ้านบ่มีนะพุ่น
รถบ้านผมใส่ไม่ได้แล้วพังแล้ว
เนี่ย
บ่ปากกันยัง
บอกเย่แบบผมอยากกับปลาขะแยง
เนี่ย
หาหมดทาง
พยาการปลาขะแยงตัดมือ
นี่ปาก
ตาย
อย่าง
ปลาขะแยง
ปลาเลย
โอ้อย่าไปปล่อยเถอะ
เนี่ยเอาแอร์
โอ้บ่เป็นหรอก
ตะเกีย
เนี่ยนะเอาปักคดเอา
ปลาตัวใหญ่ไหนอ่ะ
คือว่าบ่ใครปากกาให้เนาะ
นั่นเรียกเอาตัวน้อยๆก็ไปรถ น้อยตัวนี้มันนี้เรียกว่า
เฮ้ย
ไม่ต้องร้องจับมันปลาหู
พอแล้ว
ว้าย กิน โอ้ พุ่น
ลมหลาย
ปลาขะแยง
บ่ไหวค่อย ไหวมาโกยนี่ละบ่ได้ไหวได้เนี่ย
ปลาบูหลายเนาะ
ได้ปะเนี่ย
ปลาบูนี่แหล้วตัวกินปลาน้อยนี่ ปลาบู
ของตี ของตีเด้
จ้ะ
อันไม่ใหญ่ อันอื่นบ่เห็นออกเอากิโลมันเนี่ยนะยา
บ่ได้บอกออกมาแล้ว เอาปลาไปขายแล้ววะ
เดี๋ยวข่อยเอาอีกจักกิโลหั่นดอก
เอิ้นบ่
ที่ใดที่มีแนวตั้งหนึ่ง
เอิ้นเพิ่นออกมาบ่ อันนั้นเรียกเลยเด้อล่ะ
โอ้ติ โอ้ ว่าเทกันนะ ว่าเทก็เรียกเอาเอ เรียกเอาปลาอัน
โอ้ เพิ่นใส่น้ำแข็งแล้ว
เออ เรียกเอา
ใส่น้ำแข็งไว้แล้วอย่ามันเน่า
จ้ะ
ปลากระแยง ปลากระแยงเอาไป ปลากระแยง
เอาตัวใหญ่ เออ ให้มันแน่ เอามา ที่ไหนวะ เอาถุงมันสั่งมาใส่ ไอ้เทนี่อีกดิ
เอากิโลเห็นเอามาน้ำโยไปใส่ล่ะ
เอาไปบ้านเดียวยังวะ
อ๋อ
เอาไปซะด้วย อันนี้ตีจาก 2 กิโลเนี่ย เอาไป
เอาไปยังไปปล่อยสิ
เออ เดี๋ยวไปปล่อย
ไม่ใช่นี่มักจะปล่อยละ
โอ้ มี
นี่นี่ก็หลาย
เดี๋ยวจับเอาหมูน้อยก่อนนั่น หมูน้อยน่ะ ตัวใดก็ตายนะ
โอ้ มันเคลียร์บ่ได้ดอก
มันที่ตายก้อนนี่แล้วเยอะเอาไปตั้ง เดี๋ยวนี้
เอาไหม เอาไหม
เดินไปก็น้ำพุ่นที่ล้นมาอีกครับ บ่ได้เลยดุง
ปลากาครับ นี่ปลากา สีดำ บ่แม่นแต่นกเด้อกา ปลาก็มีครับ ปลากา
นี่ไปเปิดตัวนี้ก็บอกไปปล่อย
ตายแล้ว
เดี๋ยวอาปากมัน
พอแล้ววะ
ใส่ของน้ำพืช โอ้ เห็นแล้ววะ
ไอ้พืชเด้ ผู้ใดจับมันไปไหน
โอ้ มัน
ออกลูก
เนี่ย
นี่เพรถ
เอาเนี่ย
แล้วเนาะ ถ้าจงไว้เนาะ
อันนี้ ไข่เนี่ย 3 โล อันนี้โลหนึ่ง
นี่เด้เนี่ย
เออ เออ เอาเนี่ยเองตัวนี้
ปลาเราเห็นแต่เป็นเงี้ยงเราบ่นั่น
โอ้ โลครึ่ง โล 2 ขีด
2 ขีดเอาไปสามตัวก็พอ เป็นปลาตองไก่ดีหมด
เพื่อนปลาตอง
ได้เมนูมาแล้วครับ ปิ้งปลาสร้อย หอมขนาดปลามันขนาดครับปลาไข่พร้อม นี่อีก นี่ครับ อันนี้ไข่ครับนี่ ปลาไข่ครับนี่ นี่ไข่ครับไข่ปลาสร้อยครับนี่ อันนี้ก็ สุกแล้วครับหอมหอมพี่น้องเอ้ย คันมีกินได้นี่เบ้ยคือสิคักครับมัน นี่ครับ หอมขนาดเฮ็ดกิ้วแจ่มเฮ็ดเป็น <laughs> เฮ็ดอันแจ่วจิ้มครับโอ้ยน้ำลายแตกบ่ผิด
ปลาขาวแล้วก็เหยียบตายแล้วเนี่ยแก
ซื้อ มาโลเท่าไหร่ก็ปลาขาว
50 บาท
โล50 บาทปลาขะแยงโลเจ้าบาท
ปลาขะแยง100
ปลาขะแยง100 บาทครับปลาขาวโลละ50 บาท สิปิ้งครับ ประมาณสมน้ำส่วนหนึ่ง ปลาขะแยงนี่สิต้มแรง
ไปสมมุ้งไว้
ปลาขาวปลาสร้อยครับสับให้ละเอียดครับ ใส่เกลือใส่กระเทียมใส่ข้าวสุก มัดแน่นๆห่อใบตอง แซ่บครับ
มันมาสากกับฝัก เห็นเขาเงาเลยมัน ใส่น้ำ คนดี
ส้มปลาครับสูตรเฉพาะมีบ้านค่ายหม่องเดียว มีหม่องนี้หม่องเดียวครับ สนใจก็ บ่ได้ครับอนาคตสิมีเฮ็ดขายคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้ปลามันแพงอยู่ เนื้อปลาล้วนๆครับ ส่วนผสมก็มีแค่เกลือกับข้าวสุก ผงชูรสอีก2 กิโล
ปลา
ครับมันสิเปลืองผงชูรสในจักหน่อย <laughs> ปลาสดๆครับที่ซื้อมากิโลละ50 บาท สับให้ละเอียด แล้วก็มาตำ ครับ แซ่บครับ รับรองเลยว่าแซ่บ แฟนคลับสุผู้สุคน ส้มปลาครับ บ้านผมเอิ้นส้มปลา เพิ่นก็สิตำมาละเอียดแล้วก็มาห่อใบตอง ฝีมือ แต่ละคนนี่ร่วมกันก็ 100 กว่าปีแล้วครับ สูตรนี่บ่ได้เขียนไว้ในกระดาษ บ่ได้บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆ เครื่องปรุงประสบการณ์ล้วนๆ ครับ บ่มีกำหนดว่าสิใส่กระเทียมหลายปานใด สิใส่ข้าวสุกหลายปานใดครับ สังเกตเอาอย่างเดียว สั่วสิได้มาเป็นแต่ละห่อละหมกนี่ ก็เฮ็ดยากพอสมควร เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนห่อครับ ตอนนี้มันยากลำบากตอนฟักนี่แหละ ฟักกับตำครับ มันเหนียวแล้วมันตำยากเด้ ดึงสากแต่เทื่อบ่ธรรมดาครับ สั่วสิมันแข็งได้ยากอยู่ครับ ฟักนี่ก็สั่วสิก้างสิละเอียดก็บ่ธรรมดาครับ รับรองว่าก้างนี่บ่มีเลย ตำละเอียดครับ ฟักไปนำ ใส่เกลือไปนำ มีส่วนผสมก็มีข้าวสุก มีกระเทียม มีเกลือครับ แต่ว่าส่วนผสมนี่ เพิ่นกะเอา บ่ได้ชั่ง บ่ได้ตวง ครับ ตวงคือกัน เอาช้อนตวง ผงนัวเนี่ย ผงนัวนี่ก็ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนห่อครับ ครับ จากย่างเบิ่งแล้วครับ หั่นหีบหนึ่ง เริ่มมาซิม ยังเหลือหมูเป็นไข่เสียบไม้ครับเนี่ย นี่ครับ ซิมเบิ่งครับนี่ ก้างปลาไข่นะครับ ปลาขาวไข่ ไข่ครับ ไข่ เห็นไข่บ่ ครับ ซอสครับ สุกแล้วครับ แซ่บขนาด ปลากับพริกผง มา มาครับ FC สุผู้สุคน ทุกท่าน ทุกท่าน เชิญครับ อยู่บ้านนอกห้องกินหยังก็แซ่บครับ คักขนาด ก็ในสางก็ปล่อยไว้หลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นะ ซื้อปลาเพิ่น ได้ยินเสียงบ่ครับ เสียงฟัก เฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มปลาครับ ส้มปลาเด้อ บ่แม่นปลาส้ม ฟักผู้หนึ่ง ตำผู้หนึ่งครับ ตำไม่แข็งเลยครับ นี่กำลังย่างครับ เด้อ FC ปลามันไข่มันๆ ครับ สุดยอดเลย เพิ่นก็ฮู้ฤดูกาลว่าปลามันไข่หน้านี่ ขายปลาไข่สิได้ราคากว่า แล้วหน้านี่ปลาหมู่นี่มันสิวางไข่ครับ กับปลาในบ่อ เพิ่นก็วิดบ่อ สระบ่อ ถ้าปลาธรรมชาติ มันบ่มีครับ เพราะว่าน้ำฝนมันบ่ออก มันบ่ลง การตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ของการขายปลา ปลาช่วงนี้สิแพง ถ้าช่วงมันหลายแท้ๆ นี่ โลนึงก็ 20 บาท 30 บาท แต่ว่าขาวไข่นะครับ ปลาสร้อยไข่ ปิ้งหอมๆ มันๆ ครับ มันจวดๆ เลย อยากให้ได้กิน อยากให้กิน ได้กินครับ หอมแซ่บแท้ๆ ครับ เหมียวมาทาล่ะ แมวไม่ได้กินก็ยังมาดำๆ มองๆ ครับ ได้เมนูมาแล้วครับ ปิ้งปลาสร้อย หอมขนาด ปลามันขนาดครับ ปลาไข่พร้อม นี่อีก นี่ครับ อันนี้ไข่ครับนี่ ปลาไข่ครับนี่ นี่ไข่ครับ ไข่ปลาสร้อยครับนี่ อันนี้ก็สุกแล้วครับ หอมหอมพี่น้องเอ้ย คันมีกินได้นี่ เบ้ย คือสิคักครับ มัน นี่ครับ หอมขนาด เฮ็ดจิ้วแจ่ม เฮ็ด <laughs> อันแจ่วจิ้มครับ โอ้ย น้ำลายแตก เว้าผิด ห่อแบบนี้ครับ ปลาส้ม นี่ครับ เป็นแล้วครับ ส้มปลา กินดิบก็ได้ครับ หรือสิทอดก็ได้ครับ เดี๋ยวสิทอดมาให้เบิ่ง ทอดเหลืองๆ หอมๆ ครับ นี่ครับ ส้มปลาครับ ได้แล้วครับ เอา เดี๋ยวสิไปทอดให้เบิ่งครับ ทอดครับ เป็นผู้กินสุกก็ทอด กินดิบก็ได้ครับ กินดิบครับ ได้คือกัน หอมครับ หอมอร่อย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปั้นก็ได้ครับ กินกับข้าวเจ้า คนพริกป่นจักหน่อยครับ คนแจ่วจักหน่อยกิน หอมแซ่บครับ ทอดให้มันเหลืองๆ มันสิกรอบครับ เหลืองแล้วครับ หอมครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ เพราะว่ามันส่วนผสมคิดว่า 80% นี่เป็นเนื้อปลาล้วนๆ ครับ เนื้อปลาล้วนๆ เลยครับ หอมครับ เวลาทอด แซ่บครับ ปลาโลนึงได้แค่ 10 มัดครับ วัตถุดิบค่อนข้างเยอะครับ วัตถุดิบค่อนข้างเยอะ
รับสอบถามนะครับ